สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเฟซชาวเรียว แล้วก็ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ผมเทพนม <laughs> เทพนมมนตรา วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ แต่มาเป็นการอัดวิดีโอนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปอัพลงนะครับ ไปงานสงกรานต์มาแล้วครับ เมื่อกี้ถ้าใครเป็นเพื่อนอยู่ในเฟซก็จะเห็นว่าผมก็ไปร่วมพิธีทางพระ แล้วก็เสร็จพิธีพระลาพระพระประพรมน้ำพระพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็กลับมาที่พักที่ห้องครับผม ห้องทำงาน แต่ทีนี้เมื่อเช้าเนี้ยด้วยเหตุที่ไปตั้งแต่ก่อนเก้าโมงนะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้รับประทานอาหารเช้าเลย <laughs> นะเรื่องเรื่องกิจกรรมสำคัญกว่า ก็เลยไป แต่จริงๆแล้วเมื่อเช้าเนี้ยผมก็ไปซื้อของที่จะทานนะครับ ไปซื้อที่เซเว่น แล้วก็กลับมาถึงตึกคณะ แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าไม่ไปร่วมพิธีสงกรานต์ของมหาวิทยาลัยเหรอ ผมบอกอ้าววันนี้เหรอ ผมมักจะลืมนะครับ ไม่ได้แกล้งลืมนะครับ <laughs> ก็เลยโอเคโอเคก็เลยไปนะครับ ทีนี้ผมผมซื้อมายังไม่ได้รับประทานเลยนะครับ อันนี้เป็น เป็นวีต้า <laughs> เป็นวีต้าของเซเว่นนะครับ แต่ว่าที่เอาวีต้าผลไม้เนี้ยก็จะมีวิตามิน A นะเขาเขียนว่าวิตามิน A วิตามิน A นี้ก็จะช่วยในเรื่องการมองเห็นเรื่องสายตานะครับ เมื่อกี้ผมตอบคอมเมนต์ไปนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ กดไอ้ Happy Birthday ไป <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปลบออกหรือไปขอโทษเลยนะครับ เออไม่ใช่วันเกิดเพื่อนนะครับ แต่ว่ามันมองไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวนี้รูปการ์ตูนหรือรูปอะไรที่เป็นเอ่อสติกเกอร์นี้ก็มองไม่ค่อยชัด ผมไม่ว่านะครับที่พี่ <laughs> ที่ผมรู้จักนะท่านอายุ แปดสิบ กว่าแล้วบางทีก็ส่งรูปคนละเรื่องมา <laughs> ผมเข้าใจ <laughs> ผมก็มีความสุขดีก็ก็ส่งต่อไปนะครับ บางทีมันมองไม่เห็นครับ อันนี้ทานวิตามิน A เนี่ยจะช่วยในการมองเห็นนะจะได้เล่นเฟซได้นานๆ <laughs> โอเคครับผมหายเย็นไปหน่อยแล้วครับ ทีนี้ก็จะมีกล้วยนะครับ วันนี้กล้วยลูกใหญ่มากเลยครับ <laughs> ลูกใหญ่มากเลยนะผมชอบชอบกล้วยใหญ่ๆคิดว่าท่านก็คงชอบเหมือนผมนะครับแล้วผมเห็นลูกใหญ่เลยซื้อมาสองลูกเป็นปืนคู่เลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ บางวันก็ลูกเล็ก นะอันนี้ก็ต้องเข้าใจแต่ คนที่ปลูกนี่ครับผมเข้าไปดูปลูกกล้วยส่งเซเว่นเนี่ยอยู่แถวเพชรบุรีนะครับแล้วเขาก็ดูแล แบบวิทยาศาสตร์มาตรฐานนะการใส่ปุ๋ยการดูแลเรื่องน้ำเรื่องดินเนี้ย กล้วยจึงหอมนะครับ หอมทุกลูกไม่ว่าลูกเล็กลูกใหญ่ <laughs> มาตรฐานแล้วก็จะมีนมนะ แคลเซียมแคลเซียมเพราะว่ากระดูก ไม่ค่อยดีแล้วครับผม จริงๆแล้วไม่ดีทุกอย่าง <laughs> ตาก็ไม่ดีฝ้าฟางนะครับ เอ่อผิวก็ ฟันก็หักอย่างเนี้ย <laughs> นะครับแต่มีที่มันหย่อนไปหมดนะครับก็บอกแต่มีอย่างเดียวที่ตึงก็คือหูโอ้โห หูนะตึงครับตึงก็คือไม่ค่อยได้ยิน <laughs> โอเคครับ มี รสจืดนะครับเวลาซื้อเนี้ยนมโค นมนมโคร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆแล้วในนมโคก็จะมีสารอาหารอยู่ น้ำตาลก็มีนะครับ วิตามินก็มีอะไรก็มีแต่ที่เขาเติมน้ำตาลก็คือเป็นรสหวานรสช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่อะไรเนี้ยไม่ต้องมีรสหรอกครับรสมีอยู่แล้ว <laughs> รถรถขับขับมาจากบ้านนะเราก็มีนมโคก็เอานมโคแท้ๆ เอานมโคแท้ๆนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็จะมี ขนม ขนมก็มีเขาเรียกว่าขนมปังฟักทองธัญพืช แก่แล้วนะครับก็ต้องอะไรก็เพื่อสุขภาพหมดแหละ <laughs> ไม่ว่าอะไรก็เพื่อสุขภาพครับ นะตอนเด็กๆนี่โอ้กินแต่ของทอดของมัน นะพออายุมากก็จะมีผักนะครับมีผลไม้หวานก็ไม่ได้เค็มเกินไปก็ไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับอันนี้เราก็ต้องดูแลสุขภาพอันนี้ก็ไม่ค่อยหวานครับ นะก็จะมีธัญพืชมีเมล็ดฟักทอง อืม ไม่ต้องใส่แยม ไม่ต้องใส่นม แบบนี้ดีที่สุดครับ ทานมื้อเช้าใกล้มื้อเที่ยงแล้วไปแล้ว ดีมากๆเลยครับ สองมื้อจะได้รวมกัน <laughs> ไม่ต้องทานมื้อเที่ยงแล้ว ท่านล่ะครับทานแล้วยัง อย่าลืมนะครับ มื้อเช้าสำคัญ มื้อเที่ยงก็อย่าให้น้อยใจนะครับสวัสดีครับผม